โอ้โหพี่น้องกินอย่างนี้เลยเหรอครับ
รับพี่น้อง
<laughs> สุดยอดสุกแล้วพี่น้องครับ โอ้โหใช้มือเปล่าจับเลยพี่น้อง ว้าวว้าว ถ้าพูดถึงวิวนี่ก็ใช้ได้นะครับพี่น้องครับสวยงามเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ออกมาแล้วพี่น้อง
เออมาถึงแล้วเหรอ
ลอง ลองเปิดกระเป๋าดูพี่สาว
มีอะไรนะ มีอะไรของฝากเลยดูสิ
มีอาหารป่าพี่น้อง
โอ้ทำไม น่ากินหมดเลยเนี่ย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับวันนี้อยู่กับกับผมพี่ฮีโร่คนดอย Channel เช่นเคยนะครับวันนี้กับผมกับพี่พานุนะครับเราเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมากินข้าวในกลางป่าลึกนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน คลองน้ำกลางป่านะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราจะหาของป่านิดหน่อยนะครับพี่น้องครับ รอดูด้วยกันนะครับ โอ้โหพี่น้องกินอย่างนี้เลยเหรอครับ
รับพี่น้อง
<laughs> สุดยอด อืม คำโตๆเลยครับพี่น้อง น่าจะอร่อยนะครับ ว้าวหอมแล้วพี่น้อง พี่น้องอันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ พริกเข้าไปในเครื่องปั่นนะครับ นะครับ นี่นะครับ <laughs> นี่นะครับ ได้ที่แล้วนะครับ โอ้ เยี่ยมเลย
ใส่เครื่องปรุงนะครับพี่น้องครับ น้ำพริกเข้าไปแล้วพี่น้อง อันนี้เครื่องปั่นก็
เอาเผ็ดๆนะพี่น้อง
เสร็จแล้วเครื่องปั่นนี้ต้องทิ้งนะพี่น้อง
วันนี้ นี่เป็นหยวกมะเต่านะครับพี่น้อง ลองชิมดูสักชิ้น ลองชิมดูสักหน่อยมันแซ่บหรือเปล่าเนี่ย
มันตกแล้วพี่น้องทำไมมันตกอย่างเงี้ยพี่น้อง กินไม่ได้แล้ว
ทิ้งเลย
ทิ้งเลยพี่น้อง
เออน่าเสียดาย ไม่เป็นไรเอาชิ้นใหม่เลย ไม่ทำอะไรดูแล้วอยากกิน สุกแล้วพี่น้องครับ โอ้โหใช้มือเปล่าจับเลยพี่น้อง นี่นะครับเมนูอาหารของเรานะครับ กินของป่าอันนี้ก็เป็น หยวกมะเต๋าใส่หมูนะครับ โอเคมามามาพี่น้องครับมากินข้าวด้วยกันนะครับ
ข้าวครับพี่น้องครับ
กินข้าวในป่าอย่างนี้นะครับ
กินแบบนี้นะครับพี่น้องครับนี่เข้าไป ใส่ถ้าใครปากกว้างก็ใส่เยอะๆนะครับพี่น้อง ผมนี่ มันพูดได้แค่นี้นะครับ นี่ ว้าวว้าว
<laughs> อร่อยทุกคำครับ อืม
เหลือแค่อันเดียวพี่น้อง อร่อยจริงๆพี่น้อง
สุดยอด สุดยอดพี่น้อง
หมดแล้วพี่น้อง
โอ้ พี่น้องอันนี้ หยวกนะครับ ใหญ่มากนะครับ เอาเอาไปฝากพี่สาวนะครับ
สุดท้ายนะครับพี่น้อง
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์พี่สาวไม่รู้นะครับว่าผมจะเอาอะไรไปฝากเขานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันนะครับว่าเขาจะจะตื่นตื่นเต้นไหมครับ ว่าเขาจะดีใจไหมครับอันนี้เป็นอาหารป่าที่อร่อยนะครับ โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับตอนนี้ก็กับผมเริ่มที่จะเดินทางนะครับ เดินทางไปอีกอำเภอหนึ่งนะครับอำเภอท่าสองยางนะครับ เดี๋ยวรอดูด้วยกันนะครับว่าพี่สาวนะ จะ ดีใจไหมครับ ผมเอา ของป่าเกี่ยวกับอาหารป่านะครับไปฝากเขานะครับ นี่ครับเต็มกระเป๋าเลยครับพี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วนะครับสองชั่วโมงกว่าๆนะครับยังไม่ถึงนะครับเดี๋ยวรอดูด้วยกันนะครับเดี๋ยว ใกล้จะถึงทางเข้าหมู่บ้านนะครับผมจะให้ดูทางเข้าหมู่บ้านด้วยนะครับว่าหมู่บ้านที่พี่สาวผมอยู่นี่ เป็นยังไงนะครับโอเคครับเราไปดูด้วยกันนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับตอนนี้ก็ถึง ทางเข้าหมู่บ้านนะครับพี่น้องครับ บ้านหนองบัวนะครับอันนี้นะครับ ขวามือนี้ก็จะเป็นอนามัยของหมู่บ้านนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ถ้าพูดถึงวิวนี่ก็ใช้ได้นะครับพี่น้องครับสวยงามเหมือนกันนะครับ ขวามือข้างหน้านี่ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับพี่น้องครับ จะให้ดูครับ นี่นะครับ ช่วงนี้อากาศดีนะพี่น้องครับ โอเคนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้ก็ถึง บ้านพี่สาวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันนะครับ ว่าเขาจะตื่นเต้นไหมครับ เข้าไปในบ้านของพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ออกมาแล้วพี่น้อง
เออมาถึงแล้วเหรอ
ลอง ลองเปิดกระเป๋าดูพี่สาว
มีอะไรนะมีอะไรของฝากเลยดูสิ
มีอาหารป่าพี่น้อง
โอ้ทำไม น่ากินหมดเลยเนี่ย วันนี้ต้องไปหาในป่าลึกมากเลยนะ มีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้นเลย นี่อะไรอ่ะ
หนูไร่ครับ
หนูเหรอ โอ้ของโปรดเลยเนี่ยไม่ได้กินนานละโอ้
หนูไร่
สุดยอดเลย
ย่างอย่างดีเลยครับ
อืม น่ากินมากเลยเขาย่างเสร็จแล้วนะ น่าจะอร่อยน่าดูเลย หมูป่า หรือว่ามีอะไรอ่ะ
มีหวายดำครับ
โอ้นี่
อันนี้หัวปลีป่าครับ
หัวปลีเหรอ หัวปลีป่านี่เอาไว้แกงเนาะ
อร่อยกว่าหัวปลีธรรมดา
แกงใส่อะไรก็ได้เนาะ มันก็มีนี่ด้วย มีหวายป่าเหมือนกันอะ
อืมหวายดำ
หวายดำ
หวายหวาน
หวายดำหวานเนี่ยอันเนี้ยเอาแกงกับหมูผัด
ครับ
ใส่
อันนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่าเว
เยคาดิ
เวซูโปรครับ
เยตุโลอันนี้อันนี้ฮกโล
อันนี้หยวก อันนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่าโฮโฮโปร
ฮกโลอร่อยมากเลยนะฮกโลเนี่ย
ถ้าภาษาไทยเรียกว่าหยวก
มันจะออกหวานเวลาแกงกับหมูเนี่ยอร่อยมากเลยเข้ากันอู้ดีใจมากเลยอ่ะโอ้ขอบคุณนะ ที่เอามาให้อ่ะ
สุดยอดเลยครับ
อยากกินตั้งนานแล้วไปหาซื้อได้แต่ของปลอมที่แม่ตะวอเขาบอกว่าเป็นลิคาดื้อแต่ไม่ใช่
อืม
กินแล้วมันขมแต่ว่าอันนี้อร่อย ที่เขาขายนะเป็นของปลอมที่กลับมาจากเชียงใหม่มาซื้อ แต่อันนี้สุดยอดมากเลย
พี่น้องครับเดี๋ยวเราจะ รอดูนะครับว่าพี่สาวจะทำเมนูอะไรนะครับเดี๋ยวรอดูด้วยกันนะครับโอเค จัดไปอย่าให้เสียนะครับ
บ๊ายบาย
พี่น้องครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนผมนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อาจจะลบนิดนึงนะพี่น้องครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ โอเคนะครับพี่น้องครับเดี๋ยว สักช่วงบ่ายๆนะครับ บ่ายสี่โมงอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราดูพี่สาวทำกับข้าวด้วยกันนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับอันนี้พี่สาวหั่นหยวกเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับ น่าจะเป็น หยวกใส่หมูนะครับซี่โครงหมูนะครับ
ทำพริกแกงใส่หมู
อันนี้วิธีการของเขานะครับพี่น้องครับ
ลูกชิ้น
พริกแกงนะครับ ตามสูตรโบราณนะครับ สูตรพ่อแม่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับ
นี่เป็นสมัยแต่พ่อแม่แต่ก่อนแล้วนะคะเนี่ยทำพริกแกงเนี่ยค่ะ ใส่พริกแห้งแล้วก็ใส่ เม็ด เม็ดอะไรนะ มะแหละ แล้วก็มีหอมแดงกระเทียมแล้วก็แกง หมูนะคะ มากินกับเรานะคะอร่อยมากเลย ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว แซ่บ ให้รสชาติมันหนักหน่อย เติมอีกนิดนึง คนโบราณเขาว่าน้ำโคกเนี่ยอร่อย เนี่ย เวลาตำพริกเสร็จแล้วก็ ล้างโคกอ่ะ ใส่ซี่โครงนะคะอร่อยนี่ค่ะ ใส่นี่แล้วนะคะ เติมน้ำหน่อย เสร็จแล้วก็ต้องปิดฝาไว้ประมาณชั่วโมง ค่อยมาดูนะคะ มันจะ อันนี้เบเดียเนาะ อืมอันหน้าตาเหมือนหน่อไม้เหมือนกันนะเนี่ย ฝรั่ง แต่กิ้วเหรอกิ้วเหรอกิ้วเหรอ หรือเปล่า เดินป้าเต้นเลยอย่างนี้
นั่งดีๆมาตลอด
ใช่สุดยอดนี้สุดยอดตอนที่อันนี้ แต่
พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ พร้อมหน้าพร้อมตานะครับ ตอนนี้ครับ กินข้าวกินปลานะครับ อันนี้ก็
ไม่ได้
พี่เขยผมนะครับ
ได้ นิดนึง
อันนี้ก็หลานสาวนะครับ
ตอนเราเราเราไม่ว่าอะไรเขาเรียกเรียน
หลานสาวคนลีลา
ไม่รู้ว่าอะไรมันน่ามันน่าคนช่วย
อันนี้ก็พี่สาวนะครับ
หมอขอแต่เดี๋ยวเราที่มาเดี๋ยว
อันนี้พี่มี่ครับ
นี่นะ
มันทัก
อันนี้
คะ
ว่า
พี่พรครับ พี่สาวผมนะครับ
เอา
ครอบครัวก็ประมาณนี้นะครับ กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ
นะเขาไม่
อันนี้กินข้าวกับ
ทอดกีปลา
อร่อย
กิน
ฝีมือพี่สาวนะครับ อร่อยไหมครับ พี่น้อง
อร่อยมาก
มาก
อร่อยจริง
เดี๋ยวไปแล้วคนเมื่อกี้
มีความสุขนะพี่น้องครับ
เดี๋ยวใหม่ค่ะหรอกว่าใหม่จะไม่น้ำมันอะไร
แล้วก็เดินลื่นหัวแล้วก็แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นมาได้ยินมาแจ้งบอก
ฮัลโหล เออ
จริง
เว้ย
อาจุดไปกี่อะไรที่น่าจะ
อันนี้หลานชายกับหลานสาวนะครับพี่น้อง
ไปไปไปฉันได้กับผีเสื้อ
แม่บุญรอดบ้านเลย เดินมาอยู่ห่างจริง
ไปเอาไอ้หน้าสิ ไอ้หน้ามามองมองแล้ว
ตับเลือดตับเลือดมาโน่นมาเลยตัวตับลมมา
มาได้ไงไป
Cuma dia cuci boy dah. Kamu dia cuci boy dah.
ช่วยแล้ว
ไม่เคยกินช็อกโกแลตทุกวันนะ
ราคาบอลเจ๊เลย
เดี๋ยวบ้าพอไหนหรอ
มีร้อยแล้วก็
Jadi pokoknya, boleh.
ดูที่ผ่านด้วยได้
เขาซื้อมาราคาเท่าไหร่
โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับยังไงก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
เยอะเฟ้อปวดเตะเลยเราอย่างไร
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดติดตามด้วยนะครับ
ยี่ ค่ะ พี่น้องคะอร่อยไหมคะ
ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ สวัสดีครับ
ร้อยค่ะ ด้วย